สวัสดีครับ ผม Pakin Chatupos ห้อง 222 เลขที่ 40 วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อคู่ครองสองกีฬา โดยจะเป็นการบูรณาการระหว่างการเลือกคู่ครองในวิชาสุขศึกษา และกีฬาลีลาศในวิชาพละศึกษาครับ คู่ครองหมายถึงคู่ของชายและหญิงที่มีความรู้สึกรักชอบพอกัน และดำเนินชีวิตร่วมกัน พึ่งพาอาศัยกัน ช่วยกันและกันในยามตกยาก อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า สิ่งที่ชักนำให้ทั้งสองฝ่ายมาอยู่ด้วยกันหลักๆก็คือความรัก ซึ่งต้องเป็นความรักที่มั่นคงและเปลี่ยนแปลงได้ยาก ส่วนหลักการเลือกคู่ครองนั้นจริงๆแล้วไม่มีหลักการที่ตายตัวขึ้นอยู่กับแต่ละคน แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือควรเลือกคู่ครองให้เหมาะสมกับตัวเรา กีฬาลีลาศถือเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ในอดีต โดยเฉพาะในงานสังสรรค์ โดยฝ่ายชายและฝ่ายหญิงได้มีโอกาสมาเจอกันและจับคู่เต้นรำกัน บางครั้งก็เป็นจุดเริ่มต้นของความรักระหว่างสองฝ่าย จนนำไปสู่การเป็นคู่ครองกัน แต่ก่อนอื่นก็ต้องเลือกคู่เต้นของเราให้เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด ซึ่งโดยรวมแล้วก็ไม่ต่างจากการเลือกคู่ครองนั่นเอง ในการเลือกคู่ครองและคู่ลีลาศนั้นหลักๆแล้วอาศัยหลักเดียวกันคือการเลือกคู่ให้เหมาะสมกับตัวเอง การเลือกคู่ครองที่เหมาะสมทำให้สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมั่นคงและยาวนาน ส่วนการเลือกคู่เต้นลีลาศที่เหมาะสมนั้นจะทำให้การเต้นออกมาได้ดูดีและเป็นธรรมชาติ ทั้งนี้สามารถพิจารณาคู่ที่เหมาะสมของเราได้หลายแบบดังนี้ 1. บุคลิกภาพ บุคลิกภาพถือเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกคู่ครองและคู่ลีลาศ เพราะถ้าบุคลิกภาพตรงกัน ก็จะทำให้เกิดความพึงพอใจและพัฒนาไปสู่ความรักได้ ทัศนคติและอุปนิสัยที่คล้ายกัน ก็จะทำให้ชีวิตสมรสดำเนินไปอย่างราบรื่น ในขณะเดียวกัน กีฬาลีลาศเอง ถ้าเลือกคู่เต้นที่มีบุคลิกภาพตรงกัน ก็จะทำให้การเต้นออกมาดีและราบรื่น 2. วุฒิภาวะทางอารมณ์ วุฒิภาวะทางอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการพิจารณาเลือกคู่ครองและการเลือกคู่ลีลาศ ควรเลือกคู่ที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดี เพราะจะทำให้ชีวิตคู่รวมถึงการเต้นลีลาศเป็นไปได้อย่างราบรื่น 3. วัย ถ้ามีวัยที่ใกล้เคียงกันก็จะเข้ากันได้ดี เพราะมีความคิดทัศนคติที่ใกล้เคียงกัน ทำให้เข้ากันได้ดีและปรับตัวเข้าหากันและเข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายขึ้น 4. การศึกษา ผู้ที่มีระดับการศึกษาใกล้เคียงกัน ก็จะทำให้พูดคุยกันได้ง่ายขึ้น และทำความเข้าใจกันได้ง่ายขึ้น ในการเลือกคู่เต้นลีลาศ ถ้าคู่เต้นมีความรู้อยู่ในระดับหนึ่งก็จะทำให้การเต้นออกมาดีไม่ติดขัด 5. สุขภาพกายและสุขภาพจิตดี การมีสุขภาพกายดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้ครอบครัวมีความมั่นคง การมีสุขภาพจิตดี ทำให้ครอบครัวมีความสุข สำหรับการเต้นลีลาศ การมีสุขภาพกายดี ทำให้การเต้นเป็นไปได้อย่างราบรื่นและมั่นคง การวางตัวต่อเพศตรงข้าม ถือเป็นหลักสำคัญทั้งในเรื่องคู่ครองและการเต้นลีลาศ ทั้งนี้เพื่อทำให้ชีวิตคู่และการเต้นลีลาศเป็นไปได้อย่างราบรื่น จึงควรวางตัวอย่างเหมาะสมต่อเพศตรงข้าม ฝ่ายชายควรมีความอดทนอดกลั้นให้เกียรติฝ่ายหญิง ไม่ควรใช้กำลังประทุษร้ายฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงเองก็ควรให้เกียรติฝ่ายชาย ไม่พูดจาว่าร้ายฝ่ายชาย ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกัน ยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกัน รู้จักการให้อภัย รวมถึงพูดคุยกันด้วยเหตุผล ทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สรุปแล้ว ทั้งหลักการเลือกคู่ครองและคู่เต้นลีลาศ นอกจากความรักแล้ว ควรเลือกคู่ที่เหมาะสมกับตัวเอง และควรวางตัวให้เหมาะสมกับคู่ของตนเอง ข้อมูลอ้างอิงจากหนังสือเรียนรายวิชาสุขศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภาคเรียนที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ครอบครัวศึกษา และขอขอบคุณอาจารย์ประจำรายวิชาที่คอยให้คำแนะนำจนงานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ